Faded in the city with my team.
ตอนนี้เราขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะฮะ ทางขึ้นก็ถือว่าชันพอสมควรนะฮะ ข้างบนก็จะมีวัดมีเจดีย์แล้วก็มีหอชมเมืองนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปไหว้พระกันก่อน แล้วก็เดินไปหอชมเมืองกันนะครับไป โอ้โห สวยงามมาก นี่นะครับ บริเวณด้านในเจดีย์พระจุฬามณีวงศ์นะครับ โอ้สวยงามมากเลย เดี๋ยวเราจะเดินดูชมวิวรอบๆฮะ โอ้โห นี่เป็นฮวงซุย บึงบรเพชร ผมว่า แค่เจดีย์นี่ก็ โอเคแล้วครับนี่นะครับเดี๋ยวเราไป ไหว้ พระด้านหน้ากันไม่ได้เอาตังค์มาด้วยสิเดี๋ยวดูซิว่าเขาโอนได้ไหมครับ
มีจุดเชื่อมต่อ ซึ่งที่เขา
ตอนนี้เราอยู่ที่
ทำด้านหลัง
จังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับ
เกี่ยวกับ คู่
แดดร้อนมากนะหลังจากที่เราเที่ยวหอชมเมืองมาแล้วก็
ไม่ว่าจะเป็นใกล้ ด้านหลัง
แวะปั๊มครั้งเดียวนะครับแล้วก็ยิงยาวมาเลยให้ดู
เหมือนไม่มีขั้ว แต่จริงๆแล้วมีก็คือมัน
แสงแดดด้านนอก
เสียบ
โอ้โห
ให้มันตรงเข้าไปที่
ตอนนี้หน้าปัดในรถ
ต้องผ่าน
แจ้งว่าอุณหภูมิภายนอกสามสิบหกองศานะครับ
นะ ขั้วยื่นมานี่ก็คือเป็นแนวคิดที่เรียกว่า
ร้อนมากนะก็จึงเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงไม่เอามอเตอร์ไซค์มานะครับ
เน้นความแม่นยำเพราะฉะนั้นเนี่ย
เดี๋ยวเราจะยิงกันไปสักพักหนึ่งนะฮะจนเลยพิษณุโลกไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกินข้าว
บริษัทไอ้คลาสสิกที่ใช้อยู่ในบ้าน มันก็จะต่างจากสตูดิโอเนี่ยน้อยมาก
บนเขาแล้วกันนะเป็นร้านที่ผม
ใกล้เคียงมากถ้าอยากได้ยินเสียง
ตั้งใจว่าจะไปกินนะ ไม่รู้จะ
ควรจะ
หิ้วท้องไปถึงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันเราอยู่จุดชมวิวเขาพลึงแล้วนะฮะแวะกินข้าวเที่ยง
ใช้ลำโพงพวกนี้ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเล่น
โอ้สงสาร สงสารรถมากเลย สี่สิบองศานะครับเดี๋ยวเราแวะกินข้าวกัน กลับมาดูวิวข้างบนนะแต่ว่า หมอกค่อนข้างเยอะ เป็นควันอะนะฝุ่นอะนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนฮะเดี๋ยวเราไปดูวิวด้านในกัน ให้ดูวิวนะครับ อืม จุดชมวิวเขาพึ่งนะเมื่อสักครู่นี้เพิ่งเกิดอุบัติเหตุนะฮะรถบรรทุกพลิกคว่ำ นะอากาศร้อนเบ่งคงทื่อนะครับ ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ นี่ฮะอาหารของเรา กะเพราไก่ไข่เจียว อร่อยมากนะครับ กินอาหารกับวิว ดูดิ โอ้โห สุดยอด อร่อยมาก วันนี้กินเลทละก็เลยหิวนะ กิน กะเพราครับ อืม อร่อยมากครับ ขอตัวกินข้าวก่อนนะฮะ ตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับ เอ่อ คือมันร้อนมากครับแต่ว่าวิวสวยเป็นสถานที่ที่ผมตั้งใจมาแวะกินข้าวในทริปนี้เลยนะฮะจุดชมวิวเขาพลึง กินครั้งที่แล้วน่าจะตั้งแต่ทำโปรเจกต์ลำปางนะครับประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วละนะ วิวสวยครับแต่ว่าตรงนี้มันจะค่อนข้างอันตรายนะเพราะว่าทางเข้ามันจะเป็นช่วงที่ รถลงเนินกับขึ้นเนินพอดีนะครับถ้าใครแวะก็ต้องใช้ความ ระมัดระวังมากๆหน่อยนะฮะ สวัสดีเช้าวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ หลังจากที่เมื่อวานเราอยู่กับบ้านทั้งวัน วันนี้เราจะออกไปขับรถเที่ยว กันสักหน่อยนะ แล้วก็ที่เที่ยวที่ ผมมักจะไปทุกปีนั่นก็คือดอยอินทนนท์นะครับ เดี๋ยววันนี้ตั้งใจว่าจะไปขึ้นดอยอินทนนท์กัน ผู้ใหญ่หนึ่งแล้วก็รถยนต์หนึ่งคันครับ คนเดียวครับ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกวชิรธารนะครับ เป็นจุดท่องเที่ยวแรกที่ เราแวะประจำ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูข้างบนกันนะฮะ อืมสวยงามมาก หลังจากที่เราถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแล้วครับ เราก็ เอ่อ จะไปหาข้าวกินดีกว่านะ นี่สิบโมงแล้วหิวข้าวแล้วนะครับ เมื่อคืนตื่นมากินข้าวตอนดึก ก็เลยกินข้าวเลทหน่อยฮะ ตอนนี้ข้าวของเรามาแล้วนะครับ นี่อาหารที่เรากิน แหนมย่าง ลาบอีสานนะครับ แล้วก็นี่ฮะ คู่กับวิวหลักล้าน แล้ว สุดยอดครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวกัน น่าจะกินข้าว หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นมาบนยอดดอยอินทนนท์กันต่อนะครับ เราผ่าน ด่านตรวจจุดที่สองมาแล้วเนาะ อีกเก้ากิโลเราจะถึงยอดดอยนะครับ เส้นทาง กันนะครับว่า ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ตรงเจดีย์ ของ ในหลวงรเก้าและราชินีรเก้านะครับ นี่ให้ดูวิวเนาะ ข้างบนนี้อากาศ ยี่สิบสอง องศานะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ยอดดอยอินทนนท์แล้วครับ แล้วก็กำลัง เดินเข้าไปด้านใน เพื่อไปถ่ายรูปกับ ป้ายสูงสุดแดนสยามนะครับ นี่ให้ดูเส้นทาง สุดยอดเลย หลังจากที่เราถ่ายรูปกับ จุดสูงสุดของไทยแลนด์เรียบร้อยแล้ว เราก็จะ เดินทางกลับกันไปฮะ ไม่มีคนไทยเลย มีแต่เพื่อนๆนะ ชาวต่างชาตินะครับ มาเที่ยว คนไทยน้อยมากครับ หลักสูงสุด แดนสยาม นี่ นะครับ เรา ทำบุญสักหน่อยละกัน นี่นะครับ และจุดก็ไหนๆเนาะเราเข้ามาดู นิทรรศการกันก่อนละกันก่อนที่จะไปนะครับ นี่นะฮะ โอ้โหนี่ภาพ เมื่อทำการ ค้นพบ ดอยอินทนนท์ก็ ถือว่าเป็น เทือกเขาหนึ่งของ หิมาลัยนะฮะ อันนี้ก็ จะเป็น เส้นทางที่ เราจะกลับคือทางขุนวาง สวยดีนะครับ นี้เส้นทางศึกษาธรรมชาติอางกา นี่นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันครับว่า ข้างในมีอะไรบ้างเนาะ ไม่รู้ว่ายาวเท่าไหร่แต่เราไปดูนะครับว่า เส้นทางนี้ยาวเท่าไหร่ไปดูที่แผนที่กัน เส้นทางศึกษาธรรมชาติ สี่พันสามร้อย ล้านปี นะครับ ระยะทางแค่ สามร้อยยี่สิบ เมตร เราจะอยู่แค่ตรงนี้นะ เดี๋ยวไปเดินชมกันครับ สามร้อยยี่สิบ เมตรเองแป๊บเดียวเนาะโอ้สวยจังเลย สวยมาก สวยมากครับสวยมากๆประทับใจจังเลย เพื่อนๆชาวต่างชาติเราก็จะชอบนะฮะเส้นทางอย่างนี้เนาะ คนไทยจะไม่ค่อยค่อยเดินนิยมเดินเท่าไหร่ ตอนนี้เราถึงที่ สถานีเกษตร หลวง เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จ่ายค่าผ่านทางแล้วก็เอารถเข้ามาได้ นี่นะข้างในครับเพราะว่าข้างในก็จะมีร้านกาแฟ มีร้านอาหารอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นดู นี่ อ๋อมี มีสวนแปดสิบพรรษาตอนนั้นที่เรามาเที่ยวกับเด็กๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรา ไปดูวิว ด้านใน โครงการ หลวงเกษตรนะครับนี่โอ้โหสวยมากนะ ตอนนี้ถ้าเรามากลางคืนนะมันจะแบบ แปลงผัก แปลงดอกไม้พวกนี้เขาจะเปิดไฟนะครับ แล้วมันจะสวยมากเลยแหละคือเขาลูกนี้มันจะเต็มไปด้วยไฟนะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนู่นนะ มันก็คือพวกลานกลางเต็นท์นะครับ ซึ่งดีมากนะนะครับอากาศเย็นทั้งปีนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินข้างในสวนกันนะ สวยมากนะครับด้านในนะ
อันนี้ก็ไม่ได้สะดวกไปกว่า
สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่สิบสอง
รถที่เป็นพี วี ทั่วไปแต่นี่เทียบกับพี วี ไม่ได้นะนี่ ช่วงล่างแชสซีพวงมาลัย
เมษายนนะฮะ ก็เป็นวันที่เรากำลังเดินทางกลับจาก
เด่นกว่าพี วีอยู่แล้วอันนี้เป็น feeling ของรถยนต์นั่งมากกว่านะฮะแล้วการที่นั่งในตำแหน่งที่เราเสริมเติมไปนิดหน่อย
ลำพูนกลับไปที่กรุงเทพนะฮะซึ่งเส้นทางวันนี้ที่เราเดินทางฮะเป็นเส้นทาง
เอง
สุโขทัยฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเส้นทาง ตอนนี้เราเดินทางถึง จังหวัด สุโขทัยนะฮะ น่าจะเรียกว่าเป็นการมาถึงสุโขทัยครั้งแรกของผมเลยเนาะแล้วเราก็วิ่งมาเหมือนกับเป็น เมืองเก่านะครับ อ่าก็ผ่านเจดีย์ผ่านคูเมืองนี่นะให้ดูนะครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ นะก็เป็นคูเมืองนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปกด จี พี เอส ไปที่ เอ่อพิพิธภัณฑ์เมืองเก่า ศรีสัชนาลัยใช่ไหมเออน่าจะใช่นะครับ นี่ฮะให้ดูนี่ฮะเอาเช่า พาหนะของเรา เป็น รถกอล์ฟไฟฟ้านะฮะ เฮ้ยเขาตรวจบัตร สุยสุยสุยกวยไปแล้วหนึ่ง นี่นะครับจุดเที่ยวที่หนึ่งของเราอ่าอันนี้ก็เป็นตรงกลางของพิพิธภัณฑ์เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับมาประมาณสักเที่ยงสี่สิบห้าแล้วกันนะเพราะว่ารถเราเช่าได้หนึ่งชั่วโมงนะครับให้ดูบรรยากาศข้างใน นี่ สวยงามมากนะฮะบรรยากาศโดยรอบ สวยงามมากเลยนี่ถนนข้างหน้าครับ ตรงนี้สวยจังเลยนะ คือแบบมันมีแบบใบไม้ร่วงๆอะนะฮะเดี๋ยวลองถามลงไปดูสิ โอ้สวยจังเลย นี่ฮะ นี่นี่นี่ให้ดูฮะเออสวยมากเลยนะครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศด้านในนะครับอืม อืมอันนี้เป็นต้นอะไรอ่ะ ต้นเหลืองๆอ่ะผมไม่รู้จักชื่อต้นนะแต่ว่าเขาร่วงครับใบเขาร่วงแล้วก็ เหมือนกับเป็นกำมะหยี่สีเหลืองนี่นะ กำมะหยี่สีเหลือง นะครับแล้วก็มีวิวคูน้ำเมืองเก่าๆมีองค์พระนะครับสวยงามสงบดีจังเลย ตรงนี้เราเป็นบริเวณด้านในนะครับ ก็บอกว่าเป็นรูปวัดศรีสวายนี่ อันนี้เขาขึ้นเป็นสเก็ตอัพไว้นะฮะ ไปดูข้างในกันโอ้สวยงามมากเลย สวยงามมากครับ นะ เข้ามาด้านในวัดนะครับ ต้องเก่าแก่กว่าอยุธยาแน่นอนนะ เพราะว่าเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของประเทศไทยใช่ไหม ด้านในไม่ควรเข้าเลยนะ ผมได้กิน มูลนกพิราบแล้ว โอ้โห ขึ้นเสียงเวียนหัว สวยงามจริงครับ โอเค นี่ได้ภาพคู่กันหน่อย ตรงนี้ให้ชมฮะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ สวยงามอ่ะ คือเป็นคูนะครับ แล้วก็มี พระพุทธรูปแน่นะฮะ โอ้สวยงามมากเลย ให้ดูฮะ โอ้เงียบสงบนะ คนคือ สุโขทัยไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวนะ เป็นเมืองรองหรือเปล่านะฮะ แต่ผมว่าสวยแหละ คือเงียบสงบดีผมชอบมากเลย นะฮะ ชิลๆนะฮะ แต่ว่าถ้าใครใครตั้งใจมาสุโขทัยก็ ต้องทำใจฮะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างอ้อมนิดนึงเนาะ แต่ก็แนะนำให้มาเที่ยวนะครับ ชิลๆ นี่ฮะ โอ้โห สวย นี่อยู่เขานอก ละเอียดคาเฟ่นะฮะ โอ้โห แต่ตอนนี้ ตอนนี้บ่ายสอง ยี่สิบ แดด โคตรโหด สวยมากครับ หาซื้อกาแฟกิน นี่ สวยมากนะครับ ถ้าใครลงมาจากทางภาคเหนือก็มาแวะ กินกาแฟกันได้นะ ที่เขานอนะครับ ละเอียดคาเฟ่ครับ